Nine Entertain.
บรรยากาศแบบนี้กำลังจะกลับมา Nine Entertain Birthday Festival Up to you โลกจะรอดอยู่ที่คุณจะเลือก จัดหนักจัดเต็มทัพซุปตา ระเบิดความมันฉลอง ยี่สิบ ปี รายการข่าวบันเทิงตัวจริง พีพีบิวกิน ไมดาวิกา มินพีชยา มิวสุภสิทธิ์ เบนชลาทิศ เกรซกาญจน์เกล้า เข้มมุกดา และทัพศิลปินกว่าร้อยชีวิต ยี่สิบ ตุลาคมนี้บ่ายสามถึงสามทุ่ม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะ กับแพรพิมลดาค่ะอ่ะ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องปักหมุดไว้แล้วนะ เพราะว่าการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ของเรานะคะ จะมาระเบิดความมันแน่นอนดังนั้น สามารถกดติดตามนะคะ แล้วก็ไปตามหาเรื่องของรายละเอียดกันได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นั่นเองค่ะอ่ะเริ่มต้นข่าวแรกก็ต้องขอส่งกำลังใจแล้วก็กดไลค์ให้กับความสู้ของโตโน่ภาคินเลยค่ะ เพราะว่าถึงตอนนี้นะคะ อาการเนี่ยของตัวเองเนี่ยเพิ่งหายจากป่วยก็เลยยังไม่ฟิตเต็มร้อย แต่ใจเนี่ยสู้มาก เพราะว่าการเตรียมความพร้อมว่ายข้ามผ่านแม่น้ำโขงนะคะ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้เนี่ยเขาอัปเดตมาแล้วค่ะ
กระทบใจผมคือ คุณหมอคุณพยาบาลนะตอนที่เดินเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วเห็นคนป่วย นั่งรอคิวกันเต็มไปหมดตอนที่เดินเข้าไปใน ไอ ซี ยู เด็กแล้วเรารู้ว่าเรามีเตียงอยู่แค่สี่เตียงนั่น คือเหตุผลที่ทำให้ผมทำ ไม่ใช่คอมเมนต์ที่จะด่าหรือว่าจะชื่นชมผม
เมินคำวิจารณ์ด้านลบขอใช้ร่างกายเป็นเดิมพันค่ะ หนุ่มรักโลกโตโน่ภาคิน ที่เตรียมว่ายน้ำข้ามโขงไปกลับไทยลาว รวมระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ ผ่านโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสองฝั่งโขง คือโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปปลาว แม้จะเหลือเวลาอีก ยี่สิบ วัน แต่ดันมาเจอพิษไข้หวัดใหญ่เล่นงานจนร่างกายฟื้นตัวมาได้เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หนุ่มโตโน่ก็ไม่ถอดใจค่ะ
สิบห้ากิโล ภายในวันเดียว มันก็ค่อนข้างจะท้าทายถือเคล็ดก็คือจะว่ายก็คือวันจริงเลยครับสำหรับแม่น้ำโขงเราจะใช้บึงตะโก้ ในการซ้อมเพราะว่าเป็นน้ำน้ำจืดเหมือนกันเนี่ยเราเราเคยฝึกในอุโมงค์น้ำมาเราพอจะนึกสภาพออกเวลาที่เราเจอกับกระแสน้ำเราเราจะต้องคุมตัวเองยังไงอันที่ต้องเรียนรู้เพิ่มก็จะเป็นเรื่องของพวก น้ำวนที่แม่น้ำโขงข้างใต้เขาจะ มีหลุมมีบ่อเยอะเราก็อาจจะเจอกับกระแสน้ำที่มัน คาดเดาไม่ได้ในในจังหวะนั้นซึ่งก็มีการวางแผนมีการพูดคุยกันกับทางทางทีมไว้บ้างแล้วถ้าเต็มร้อยผมมีไปอยู่ประมาณเจ็ดสิบมันก็อาจจะมีบ้างนะที่เรารู้สึกว่า มันต้องซ้อมได้แล้วแต่ว่ามันมันดันต้องมาพักผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าผมเป็นชาวไซย่าครับ <laughs> คือถ้าใครเป็นแฟนดราก้อนบอลแซจะรู้ครับว่าชาวไซย่าเนี่ยเวลาที่มันบาดเจ็บถ้ามันหายบาดเจ็บมันจะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมครับเราจะช่วยก็คือเราจะช่วย ไม่ว่าเราจะ พร้อม กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม
ซึ่งยอดบริจาคครั้งนี้ตั้งเป้าไว้ที่ สิบเจ็ด ล้านบาท สามารถบริจาคได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ โดยโตโน่ย้ำทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนให้มา จะนำไปแปลเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อสองโรงพยาบาลจริงๆค่ะ
มาตอนนี้นะคะเรามาแสดงความยินดีกับคุณพ่อเชนธนาไตรฉัตรกันค่ะเพราะหลังจากที่อุบเงียบมานานก็ออกมาประกาศข่าวดีแล้วนะคะว่ากำลังจะเป็นคุณพ่อลูกห้าค่ะ
สมหวังสามเด้งเลยล่ะค่ะ คุณพ่อเชนธนาไตรฉัตรที่ออกมาประกาศว่าตอนนี้ศรีภรรยาเจมส์การกัลยากำลังตั้งครรภ์ลูกแฝดถึงสามคนเป็นชายหนึ่งหญิงสองสุขภาพคุณแม่แข็งแรงสมบูรณ์อายุครรภ์เจ็ดเดือนแล้ว คุณพ่อเชนยิ้มร่าบอกว่าสมหวังเพราะก่อนหน้านี้เคยประกาศว่าอยากมีลูกห้าคนแล้วค่อยปิดอู่ค่ะ
คิดว่าติดแค่ใบเดียว เพราะว่าภรรยาเขามีภาวะไม่ไม่ปกติในเรื่องฮอร์โมน แต่ทีนี้เนี่ยอพอสอดส่องเข้าไปปุ๊บกลายเป็นว่าหมอตาค้างเลยบอกอุ้ยงานช้างแล้วสามใบเลยถ่ายรูปหมู่ทิ้งไว้สักรูปหนึ่ง <laughs> เราเคยให้สัมภาษณ์รายการบันเทิงว่าเราอยากมีลูกสักห้าคน วันนี้เหมือนสมพรปากเลย ต้องเรียกว่าเป็นเหมือนผู้ป่วยเลยครับ คือคือตั้งแต่ห้าเดือนเนี่ยก็คือใช้ชีวิตอยู่บนเตียงแล้ว แล้วก็เดินน้อยกินข้าวบนห้องนอนอย่างเงี้ย นอนนิ่งๆ นี่ก็กล่าวว่าประมาณอาทิตย์หน้าก็น่าจะ admit แล้วครับ เพื่อไป standby
คุณพ่อเชนยังเผยอีกว่าตั้งชื่อลูกๆเอาไว้แล้วด้วย และศรีภรรยาก็เตรียมพร้อมแอดมิดคลอดต้นเดือนหน้านี้แล้วค่ะ
ตอนนี้มาต่อที่ดราม่าของไม้ภัทรเดชกันค่ะหลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าเคยถูกอดีตผู้จัดการหวังเคลมเมื่อสมัยเข้าวงการก็มีหลายต่อหลายคนคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้รวมไปถึงพี่มดดำคชาภาด้วยแต่ไงงานดันเข้าพี่มดดำล่ะคะ
หลังพระเอกกล้ามล่ำไม้ภัทรเดชออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาผ่านรายการของเพื่อนสาวคนสนิทอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์ว่าเคยถูกผู้จัดการเพศที่สามหลอกหวังกินจนกลายเป็นที่ฮือฮาถามหาว่าใครคือผู้จัดการคนนั้นล่าสุดพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาก็มาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้แต่กลับโดนชาวเน็ตวิจารณ์ยับว่ามดดำนั้นออกตัวแทนผู้จัดการคนนั้นค่ะ
แรกขอโทษน้องไม้มาดามได้อ่านข่าวก็ตกใจมากๆไม่ใช่กระเทยเสียหายหมายถึงว่า ทุกวันนี้เด็กทุกคนน่ะมันจะกลายเป็นกลัวกระเทยไปหมดซึ่งอย่างที่น้องไม้เขาพูดมาน่ะคือสิ่งที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไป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 ตอบโต้น้องไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ฝากถ้าสมมติน้องเข้าใจผิดอยากจะบอกว่าเป็นแฟนคลับน้องส่วนใหญ่ผู้จัดการก็เป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า ตัวเราเองก็เป็นกระเทยอ่ะแล้วเดี๋ยวกลายแบบผู้ชายจะกลัวเราไปหมดเลย
ส่วนเรื่องที่เพจรวบรวมผู้โดนโกงจากคดี Forex ทรี ดี ออกมาโพสต์ว่าอยากจะให้ตนน่ะเล่าข่าวดาราที่มีเอี่ยวกับ Forex ทรี ดี เพราะเป็นกลางไม่อวยดารา งานนี้พิธีกรคนดังย้ำชัดนะคะว่าพูดทุกอย่างตามข้อมูลที่รู้ เพราะมีเพื่อนพี่น้องเสียรู้จากแชร์ลูกโซ่ฉาวครั้งนี้เยอะก็เท่านั้นค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะพักสักครู่นะคะเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยสาวแก้มบุ๋มเขาจะควงแฟนหนุ่มมาเปิดใจเรื่องงานแต่งค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ ยี่สิบ ปี ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะที่อยู่คู่คนไทยให้ความสุขคนไทยมาจนทุกวันนี้นะคะก็ขอให้ทีมงานนะคะรวมถึงแฟนๆของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน เนี่ยมีความสุขมากๆค่ะโดยเฉพาะมีความสุขในการชม ไนน์เอ็นเตอร์เทน ต่อไปในทุกๆปีนะคะ
บรรยากาศแบบนี้กำลังจะกลับมา Nine Entertain Birthday Festival Up to you โลกจะรอดอยู่ที่คุณจะเลือก จัดหนักจัดเต็มทัพซุปตา ระเบิดความมันฉลอง ยี่สิบ ปี รายการข่าวบันเทิงตัวจริง พีพีบิวกิน มิวสุภสิทธิ์ เบนชลาทิศ เกรซกาญจน์เกล้า เข้มมุกดา และทัพศิลปินกว่าร้อยชีวิต ยี่สิบ ตุลาคมนี้บ่ายสามถึงสามทุ่ม สตูดิโอ ห้า อสมท บรรยากาศแบบนี้กำลังจะกลับมา Nine Entertain Birthday Festival Up to you โลกจะรอดอยู่ที่คุณจะเลือก จัดหนักจัดเต็มทัพซุปตา ระเบิดความมันฉลอง ยี่สิบ ปี รายการข่าวบันเทิงตัวจริง พีพีบิวกิน มิวสุภสิทธิ์ เบนชลาทิศ เกรซกาญจน์เกล้า เข้มมุกดา และทัพศิลปินกว่าร้อยชีวิต ยี่สิบ ตุลาคมนี้บ่ายสามถึงสามทุ่ม สตูดิโอ ห้า อสมท บรรยากาศแบบนี้กำลังจะกลับมา Nine Entertain Birthday Festival Up to you โลกจะรอดอยู่ที่คุณจะเลือก จัดหนักจัดเต็มทัพซุปตา ระเบิดความมันฉลอง ยี่สิบ ปี รายการข่าวบันเทิงตัวจริง พีพีบิวกิน มิวสุภสิทธิ์ เบนชลาทิศ เกรซกาญจน์เกล้า เข้มมุกดา และทัพศิลปินกว่าร้อยชีวิต ยี่สิบ ตุลาคมนี้บ่ายสามถึงสามทุ่ม สตูดิโอ ห้า อสมท บรรยากาศแบบนี้กำลังจะกลับมา Nine Entertain Birthday Festival Up to you โลกจะรอดอยู่ที่คุณจะเลือก จัดหนักจัดเต็มทัพซุปตา ระเบิดความมันฉลอง ยี่สิบ ปี รายการข่าวบันเทิงตัวจริง พีพีบิวกิน มิวสุภสิทธิ์ เบนชลาทิศ เกรซกาญจน์เกล้า เข้มมุกดา และทัพศิลปินกว่าร้อยชีวิต ยี่สิบ ตุลาคมนี้บ่ายสามถึงสามทุ่ม สตูดิโอ ห้า อสมท บรรยากาศแบบนี้กำลังจะกลับมา Nine Entertain Birthday Festival Up to you โลกจะรอดอยู่ที่คุณจะเลือก จัดหนักจัดเต็มทัพซุปตา ระเบิดความมันฉลอง ยี่สิบ ปี รายการข่าวบันเทิงตัวจริง พีพีบิวกิน มิวสุภสิทธิ์ เบนชลาทิศ เกรซกาญจน์เกล้า เข้มมุกดา และทัพศิลปินกว่าร้อยชีวิต ยี่สิบ ตุลาคมนี้บ่ายสามถึงสามทุ่ม สตูดิโอ ห้า อสมท บรรยากาศแบบนี้กำลังจะกลับมา ไนน์ เอ็นเตอร์เทน Birthday Festival Up to you โลกจะรอดอยู่ที่คุณจะเลือก จัดหนักจัดเต็มทัพซุปตา ระเบิดความมันฉลอง ยี่สิบ ปี รายการข่าวบันเทิงตัวจริง พีพีบิวกิน มิวสุภสิทธิ์ เบนชลาทิศ เกรซกาญจน์เกล้า เข้มมุกดา และทัพศิลปินกว่าร้อยชีวิต ยี่สิบ ตุลาคมนี้บ่ายสามถึงสามทุ่ม สตูดิโอ ห้า อสมทบรรยากาศแบบนี้กำลังจะกลับมา ไนน์ เอ็นเตอร์เทน Birthday Festival Up to you โลกจะรอดอยู่ที่คุณจะเลือก จัดหนักจัดเต็มทัพซุปตา ระเบิดความมันฉลอง ยี่สิบ ปี รายการข่าวบันเทิงตัวจริง พีพีบิวกิน มิวสุภสิทธิ์ เบนชลาทิศ เกรซกาญจน์เกล้า เข้มมุกดา และทัพศิลปินกว่าร้อยชีวิต ยี่สิบ ตุลาคมนี้บ่ายสามถึงสามทุ่ม สตูดิโอ ห้า อสมทบรรยากาศแบบนี้กำลังจะกลับมา ไนน์ เอ็นเตอร์เทน Birthday Festival Up to you โลกจะรอดอยู่ที่คุณจะเลือก จัดหนักจัดเต็มทัพซุปตา ระเบิดความมันฉลอง ยี่สิบ ปี รายการข่าวบันเทิง
ค่ะตอนนี้มาต่อกันที่แก้มบุ๋มปริยดากับแฟนหนุ่มพีทนะคะ คู่นี้เนี่ยเขาน่ารักค่ะ แต่ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์คู่สักเท่าไหร่ พอได้สัมภาษณ์คู่เท่านั้นแหละคุณผู้ชม ก็ถามเรื่องของข่าวดีงานแต่งเลยว่าจะลั่นระฆังวิวาห์เมื่อไหร่กันจ๊ะ
เป็นสาย support ตัวจริงเลยจ้า แก้มบุ๋มปริยาดา ที่ลงคิวออกงานให้โรงพยาบาลของแฟนหนุ่มพีทกันตพรตลอด อย่างงานล่าสุดที่เตรียมจัดงานวิ่งที่สปปลาว แก้มบุ๋มก็มาร่วมงานแถลงข่าว แถมกระซิบว่าไม่เคยได้รับค่าตัวเลยสักครั้งน่ะ
น้องเขาน่ารักมากครับ แบบที่ผมบอกก็คือจริงๆอะครับ เขาก็ช่วยงานผมเสมอนะครับ แต่ผมว่าการอยู่ด้วยกันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวครับ คือเราเรามีเวลาให้กันในช่วงที่เหมาะสมเนาะแล้วก็ช่วยงานกันและกันแบบนี้แหละครับ
มีหน้าที่อยากทำอะไรก็ให้ทำเอาทำเดี๋ยวจะไปลาวใช่ไหมจะไปงานวิ่งใช่ไหมอ๋อกี่วันยังไม่รู้เลยพอดูนี่อุ้ยสี่วันอีกแล้วรอบที่แล้วห้าหกวันรอบนี้สี่วันอีกแล้วเหรอเนี่ย
ด้วยความเต็มใจ
ด้วยความเต็มใจเพราะว่าเขาเป็นคนซื้อตั๋วหนูไม่ได้เป็นคนซื้อด้วยความเต็มใจ
เข้าใจกันดีทุกอย่างเลยทำให้รักสามปีที่คบกันมามีแต่ความสุข โดยฝ่ายชายแย้มวางแผนอนาคตไว้แล้ว เพียงแค่ยังไม่เคยเอ่ยปากบอกแก้มบุ๋มอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองค่ะ
ก็มีวางแผนไว้บ้างครับ มีวางแผนไว้บ้าง
แผนที่หนูไม่ได้รู้อะไรเลยนะเหมือนเดิม
มันมันต้องเซอร์ไพรส์ครับ
จริงๆ
นี่ไงเป็นการที่ยืนยันแล้วเขาว่าเขาอยากสร้างครอบครัวกับเราในการ
พ่อพี่พีเขาพูดแบบนี้แหละเดี๋ยวไปเล่าให้พ่อฟังก่อนนะ
ผมคิดว่าเราเราคบกันมาเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่สี่ครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ happy นะครับ happy ครับ ก็ จริงจริงๆผมว่าเราเราก็ถือว่าลงตัวเนาะไม่ค่อยทะเลาะกันครับ
น้อยมากค่ะ
อยู่
น้อย
โดยตอนนี้ฝ่ายชายยังใจอ่อนหันมาทำช่อง YouTube กับสาวแก้มบุ๋มด้วยกัน แล้วก็ยอมรับว่าพูดเก่งขึ้นเพราะว่าแฟนสาวเนี่ยแหละ
เนี่ยคุณผู้ชมแค่ฟังบทสัมภาษณ์คู่นั้นเนี่ยนิดเดียวยังรู้สึกถึงความน่ารักขนาดนี้ใครอยากดูแบบเต็มๆนะคะ เข้าไปได้เลยที่ Facebook Fanpage ของ Nine Entertain ค่ะ แต่วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงตรงห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าเต้ยจรินพรเขาออกมายอมรับว่าคบกับเจโตแล้ว และก็รวมไปถึงใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเปิดใจบทสรุปกับนายณภัทรว่าข้าม friend zone มาแล้วหรือยังอ่ะต้องติดตามวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ